สวัสดีชาวมิถุนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบ กรกฎาคม คุณได้สามดาบกลับหัว ส่วนเขาได้สี่ดาบกลับหัวเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้นะคะอุปสรรคปัญหาจะเบาบางลงไปนะคะ อะไรที่มันเป็นเรื่องที่ยากๆแก้ไขได้ ถ้าเป็นเรื่องของหัวใจทะเลาะกันเนี่ยก็อาจจะเคลียร์กันได้นะ แฟนคุณนะคะสี่ดาบกลับหัว วันนี้แฟนต้องระวังปัญหาเก่าๆจะวนกลับเข้ามาทำให้ไม่สบายใจนะคะ สร้างความวุ่นวายกับชีวิต อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้เรื่องสุขภาพก็ได้ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ต้องพยายามไม่พูดถึงความผิดเก่าๆนะคะ ของกันและกัน ความสัมพันธ์จะได้ราบรื่นนะ มีไพ่เฟิร์ดแล้วก็ It's up to you นะคะเอ่อมันขึ้นอยู่กับเราขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะ ว่าจะมีมุมมองในความรักแบบไหน อยากให้ความรักนะคะ มีความสุขก็ให้คิดบวกนะคะ ดึงดูดพลังงานบวกเข้ามาเฟิร์ดก็หมายถึงการคืนดีกันนะคะ การได้ใช้เวลาร่วมกันสำหรับคนโสดสนิทอาจจะได้เจอกับแฟนเก่านะคะไพ่ดาบขึ้นมาแบบนี้ก็อาจจะเป็นคนเก่าที่เคยทำให้รู้สึกเสียใจกันมาก่อน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ว่าอยากจะให้โอกาสเขาไหมนะ